กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวดราม่าของแจ็คแมคโครให้ไม่ใช่นะแจ็คแป๊บโฮกันเพื่อนตัวของแจ็คแป๊บโฮเองนะก็เป็นเน็ตไอดอลเบอร์หนึ่งเบอร์ตองของเมืองไทยกันเพื่อนทำคอนเทนต์ในแนวก่อกวนกันเพื่อนสร้างปัญหาปั่นป่วนให้กับชาวบ้านร้านตลาด วันดีคืนดีเขาก็หอบลูกจูงหลานกันเพื่อนไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่เต็มไปด้วยความสงบมีระเบียบเรียบร้อยกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของแจ็คแป๊บโฮไปเช็คอินแถวเขากระโดงให้ไม่ใช่นะพูดไปเรื่อยไปเช็คอินแถวภูเขาไฟฟูจิกันเพื่อน ตรงนี้เองมันจะมีร้านมินิมาร์ทชื่อว่าลอสันกันเพื่อนเป็นจุดเช็คอินเป็นแลนด์มาร์คของประเทศญี่ปุ่น ตัวของแจ็คแป๊บโฮเขาแพ้เสียงในหัวกันเพื่อน ผู้คนทั่วไปเขาไปถ่ายรูปแบบธรรมดาไปดูวิวแบบสวยๆ แต่ตัวของแจ็คแป๊บโฮกันเพื่อนตัดสินใจปีนขึ้นรถตุเลงตุเลงถอดเสื้อออกกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ใส่สะโพกโยกบันเด้าใส่ลมหนาวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเชิบเชิบเชิบลักษณะเป็นแบบนั้นไป ท่ามกลางผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสนกันเพื่อนสายตานับพันคู่มองมาที่เขา ตัวของแจ็คแป๊บโฮหาได้สนใจไหมกันเพื่อนตามสไตล์เขาตามสไตล์เกรียนตามสไตล์ป่วนๆกันเพื่อน เขาเต้นอยู่นานสองนานมีการอัดคลิปวิดีโออัพลงในโลกโซเชียลกันเพื่อนกาจะแจ้งเกิดกาจะเฉิดฉายกันเพื่อนไปช่างชื่อเสียให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกไปช่างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เจิดจรัสอยู่แดนปาดีบกันเพื่อนปรากฏว่าทันทีที่คลิปเขาเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลคนไทยต่างก็ยกนิ้วให้กันเพื่อนไม่ใช่นิ้วหัวแม่มือแต่เป็นนิ้วกลาง ไอชิบหายไอจังไรมึงไปทำทำไมกันเพื่อน หลายคนถามว่ามึงปีนขึ้นไปทำไมมึงจะเต้นทำไมกันเพื่อน เนื่องจากว่าวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นตรงนี้เขามองว่าเป็นการก่อกวนกันเพื่อนกลางไม่เข้าท่าเกรียนไม่เข้าที่ตรงนี้เองถูกด่ายาวกันเพื่อน เรื่องราวดราม่าของแจ็คแป๊บโฮจะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของแจ็คแป๊บโฮเอายังไงดีกับเรื่องนี้คลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวผมจะมาสรุปดราม่าพร้อมกับวีรกรรมของแจ็คแป๊บโฮให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test เชิญสดับรับฟังเรื่องราวของแจ็คแป๊บโฮกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับแจ็คแป๊บโฮกันแบบบางๆก่อนกันเพื่อน ตัวของแจ็คแป๊บโฮชื่อจริงๆก็คือนายนาตุรงค์พาโพกันเพื่อนอายุณปัจจุบันนี้ 37 ปี ชื่อเล่นว่าแจ็คกันเพื่อน ส่วนคำว่าแป๊บโฮตรงนี้ก็คือนามสกุลเขากันเพื่อน พอเขียนเป็นภาษาอังกฤษนามสกุลของเขาคำว่าพาโพมันออกเสียงคล้ายๆกับแป๊บโฮกันเพื่อน เขาก็เลยได้ฉายานี้ไปจากนามสกุลของเขากันเพื่อนเป็นที่มาที่ไปของแจ็คแป๊บโฮ ตัวของแจ็คแป๊บโฮเขาไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนเขามีเมียอยู่หนึ่งคนชื่อว่านางสาวจริยาหลังวิรุณกันเพื่อนอายุณปัจจุบันนี้ 35 ปี ชื่อเล่นว่าน้องแตงโมกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ 400 ซีซีสองคนนี้มีลูกด้วยกันหนึ่งคนกันเพื่อน ตัวของแจ็คเองเขาเป็นคนอีสานบ้านเฮากันเพื่อนบ้านเกิดเมืองนอนเขาอยู่ที่โคราชกันเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 13 ปีที่แล้วเขาเริ่มทำคอนเทนต์กันเพื่อน ตอนนั้นเองเขายังขายหมูกระทะอยู่กันเพื่อนชีวิตของแจ็คโคตรน่าสงสารในสมัยก่อน ปากกัดตีนถีบกันเพื่อนหาเงินส่งตัวเองเรียนลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตอนหลังมาเขาจับพลัดจับผลูมาทำคอนเทนต์กันเพื่อนในลักษณะของการเกรียนในลักษณะของการปั่นป่วน ไปป่วนตามงานแต่งไปป่วนตามงานบวชเต้นหน้ารถแห่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนคอนเทนต์ในลักษณะนี้คนไทยมากหลาย ผู้คนมากมายก็เลยไปติดตามเขากันเพื่อน ตัวของแจ็คแปปโฮมีคนติดตามอยู่ในช่อง YouTube ประมาณ 9 ล้านคนใน TikTok 11 ล้านคนกันเพื่อนส่วนใน Facebook ตรงนี้เกือบ 10 ล้านกันเลยทีเดียว เรียกว่าคนไทยส่วนใหญ่ติดตามเขากันเพื่อนประมาณ 20% ของคนไทยไปติดตามแจ็คแปปโฮจากคอนเทนต์ของเขากันเพื่อน ทีนี้เรามาพูดถึงวีรกรรมของแจ็คแปปโฮก่อนที่เขาจะไปสร้างเรื่องสร้างราวที่ประเทศญี่ปุ่นกันเพื่อน มีแผลหนึ่งเขาไปทำร้ายตัวของแบงค์เลสเตอร์กันเพื่อน ตัวของแบงค์เลสเตอร์เป็นอินฟูสายไม่ค่อยเต็มกันเพื่อน เขามีสติสตังไม่สมประกอบกันเพื่อน เขากำลังนั่งชมดาวชมวิวกันเพื่อน ตรงนี้อยู่ข้างสระน้ำตัวของแจ็คแปปโฮเดินไปข้างหลังกันเพื่อน ปรากฏว่าแจกจ่ายบาทาให้กับตัวของแบงค์เลสเตอร์กันเพื่อน ถีบเขาตกน้ำกันเพื่อนดิ้นทุรนทุรายร้องอยู่ในสระน้ำเอ้ยช่วยด้วยพี่แจ็คช่วยด้วยพี่แจ็คลักษณะเป็นแบบนั้นไป สร้างความขบขันให้กับผู้คนมากมายกันเพื่อน แต่หลาย ๆ คนมองว่าแจ็คทำไม่เหมาะไม่ควร เขาไม่สมประกอบมึงยังไปทำเขาอีกกันเพื่อน แผลนี้เองคนก็ด่าแจ็คกันเพื่อน ตัวของแจ็คก็ออกมายกมือไหว้ขอโทษประงกประโมกบอกว่าผมผิดไปแล้วกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดตัวของแบงค์เลสเตอร์ก็จากโลกนี้ไปด้วยคอนเทนต์แนวแกล้งแนวนี้กันเพื่อน หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เขาไปกลั่นแกล้งตัวของแบงค์เลสเตอร์ตัวของแจ็คแปปโฮก็หาได้สลดไม่กันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ก่อวีรกรรมเพิ่มกันเพื่อนเข้าไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งท่ามกลางผู้คนที่กำลังนั่งกินอาหารอยู่ ตัวของแจ็คแปปโฮกันเพื่อนถือวิสาสะกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะอาหาร แล้วก็ไปเต้นกระเด้าลมเหมือนเก่าเหมือนเดิมตามสไตล์ของเขากันเพื่อนออกลูกโวยวายลักษณะเป็นแบบนั้นไป ในมุมนั้นหลายคนมองว่าเป็นคอนเทนต์กันเพื่อนเป็นการโปรโมทร้าน แต่สุดท้ายท้ายสุดเจ้าของร้านถึงกับออกมายกมือไหว้กันเพื่อน เนื่องจากว่ามีผู้คนในสังคมกันเพื่อนเข้าไปสาปส่งเข้าไปด่าตัวของแจ็คบอกไอชิบหายนั่นมันโต๊ะอาหารนั่นมันโต๊ะส่วนรวมกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นร้านอาหาร คนอื่นเขาจะไปนั่งแดกยังไงมึงเอาเท้าขึ้นไปเหยียบแบบนั้นกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดเจ้าของร้านถึงกับออกมาร่ำไห้กันเพื่อนยกมือไหว้บอกว่าผมผิดไปแล้ว ตอนนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าร้านอาหารแห่งนี้ถูกปิดไปหรือยังกันเพื่อน หรือว่าเจ๊งกระบงอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่แผลนั้นเองทำให้หลายคนเห็นสันดานของแจ็คกันเพื่อน มองว่าแจ็คไม่รู้จักกาลเทศะกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป นอกจาก2เหตุการณ์นี้ที่ตัวของแจ็คก่อขึ้นก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผู้คนรู้จักแจ็คมากขึ้นกันเพื่อน นั่นก็คือเหตุการณ์การประทะกับเมลายกันเพื่อน ความจริงแล้วตัวของแจ็คแปปโฮกับเมลายเขาเป็น buddy กันเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนกันเพื่อน ปรากฏว่าตัดสินใจแกล้งกันกันเพื่อนทำคอนเทนต์แกล้งกันไปมาพังร้านกันกันเพื่อน จังหวะนี้เองเกิดการมีปากมีเสียงกันกันเพื่อนร้านของเมลายถูกพังยาวกันเพื่อนจากฝีมือของแจ็คแปปโฮ เมลายก็เลยมาขายเรื่องให้กับแจ็คกันเพื่อนผลักอกกันไปมาท่ามกลางผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสนเนื่องจากว่ามันเป็นงานปาร์ตี้มันเป็นงาน meeting กันเพื่อนตรงนี้เองก็มีผู้คนมากมายไปงานนี้ตัวของเมลายตัดสินใจเปิดแจ็คกันเพื่อนใส่ดังโบ๊ะบะกันเลยทีเดียวตัวของแจ็คกลบแบบดิจิตอลกันเพื่อนฟุบฟับฟุบฟับหลังจากนั้นแจ็คก็สวนคืนกันเพื่อนเข้าโหนกแก้มเข้าขมับตัวของเมลายตัวของเมลายถึงกับร้องเสียงหลงเองเองเองให้ไม่ใช่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเมลายถูกตียับกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นคนก็จับแยกกันเพื่อนเป็นที่มาที่ไปของคำว่าเปิดก่อนได้ปูดตัวของเมลายมีแผลปูดตามเนื้อตามตัวกันเพื่อนหลายคนมองว่าสะใจหลายคนมองว่าสนุกดีแต่ตรงนี้มันไม่ใช่กันเพื่อนบางคนมองว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับเยาวชนกันเพื่อนเป็นผู้ใหญ่มาทะเลาะกันในงานลักษณะแบบนี้มันไม่ดีกันเพื่อนหลายคนอาจจะสนุกแต่บางคนเขาไม่สนุกด้วยเนื่องจากว่าสองคนนี้เป็นคนมีชื่อเสียงดันมาต่อยตีกันลงในโลกโซเชียลลักษณะแบบนี้ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างกันเพื่อนตัวของแจ็คแปปโฮเวลาเขาก่อวีรกรรมหรือว่าทำดราม่าอะไรก็แล้วแต่เขามักจะออกมาขอโทษสร้างคุณงามความดีโดยการเอาข้าวเอาของไปแจกชาวบ้านหลังจากนั้นคนก็ลืมกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเขาก็ไปก่อวีรกรรมกันเพื่อนสร้างดราม่าที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนตัวของแจ็คหอบลูกจูงหลานพาลูกพาเมียพร้อมกับทีมงานไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกันเพื่อนเขาประเดิมสร้างดราม่าด้วยการไปนั่งกินอยู่ที่เลากันเพื่อนตรงนี้เองที่สนามบินจังหวะนี้เองตัวของแจ็คกันเพื่อนไปขอเครื่องดื่มจากพนักงานหลังจากนั้นพนักงานเขาก็เสิร์ฟกันเพื่อนเสิร์ฟมาทีละแก้วตัวของแจ็คบอกสะใจกันเพื่อนตรงนี้ขอขวดเลยแล้วกันตัวของแจ็คมีการยกขวดเครื่องดื่มดื่มกันเพื่อนหมดขวดกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นเขาก็โพสต์เรื่องราวนี้ลงในโลกโซเชียลบอกงานนี้งานฟรีแดกฟรีอร่อยดีลักษณะเป็นแบบนั้นไปตอนนั้นเองยังไม่มีดราม่ากันเพื่อนผู้คนหลายคนมองว่าตัวของแจ็คเป็นผู้ใช้บริการตรงนี้เองเขามีสิทธิ์ทำแบบนั้นดราม่าเรื่องนี้ก็เลยเงียบๆไปกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของแจ็คก็ไปถึงญี่ปุ่นกันเพื่อนตรงนี้เองเขามีการเช่ารถมีการไปขุดไปค้นว่าตัวของแจ็คเคยเอาลูกนั่งไปในรถกันเพื่อนปกติแล้วกฎหมายญี่ปุ่นเขาให้เอาเด็กนั่งในคาร์ซีทกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของแจ็คเอาลูกนั่งอันอันอยู่ในรถกันเพื่อนตรงนี้เองไม่มีการใส่คาร์ซีทแต่ประการใดลูกเขาก็ดิ้นไปดิ้นมาร้องอูแวอูแวอูแวตัวของแจ็คก็เปิดซันรูฟกันเพื่อนโผล่หัวผุบผับขึ้นมาในรถกันเพื่อนลูกของเขาก็ตะโกนเรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋าแอะแอะพ่อจ๋าพ่อจ๋าแอะแอะลักษณะเป็นแบบนั้นไปสร้างความสนุกสนานให้กับแจ็คกันเพื่อนมีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลอีกเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนจังหวะนี้ผู้คนก็ยังไม่ดราม่าอะไรมากมายหลายคนมองว่าตัวของแจ็คอาจจะไม่รู้กฎหมายญี่ปุ่นกันเพื่อนเขาก็เลยทำแบบนั้นไม่เอาลูกนั่งคาร์ซีทกันเพื่อนคนก็เลยให้อภัย แต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของแจ็คก็ไปก่อวีรกรรมใหญ่กันเพื่อนเขาพาลูกเมียและทีมงานของเขาไปที่ภูเขาไฟฟูจิกันเพื่อนบริเวณนี้มันจะเป็นจุดเช็คอินมีร้านสะดวกซื้อเล็กๆชื่อว่าร้านลอสันกันเพื่อนนักท่องเที่ยวและชาวบ้านร้านตลาดเขาจะไปถ่ายรูปบริเวณนี้กันเพื่อนฉากหน้าเป็นร้านสะดวกซื้อฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิมันช่างสวยงามซะเหลือเกินกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยเป็นกิมมิคของภูเขาไฟฟูจิหลายคนที่ไปประเทศญี่ปุ่นก็ต้องไปจุดนี้กันเพื่อนตัวของแจ็คก็ไปเช่นเดียวกันกันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาเช่ารถตู้ไปหลังจากนั้นตัวของแจ็คกันเพื่อนเกิดแพ้เสียงในหัวกันเพื่อนนิสัยเก่าสันดานเดิมมันออกอยากจะโชว์กลางโชว์เก๋าอยากจะโชว์กล้ามด่ากันเพื่อนเขาตัดสินใจถอดเสื้อกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ปีนหลังคารถตู้กันเพื่อนตัวเลงตัวเลงขึ้นไปตัวของแจ็คขึ้นไปยืนบนหลังคาเต้นกระเด้าสายสะโพกโต้ลมหนาวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนพร้อมกับยกมือสองข้างขึ้นมาร่ายรำเชิบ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 นักท่องเที่ยวหลายคนถึงกับหันไปดูกันเพื่อนหลายคนสะกิดกันตัวไรตัวไรตัวไรอยู่บนหลังคาไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองหลายคนถึงกับหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเขาไว้กันเพื่อนตัวของแจ็คก็อัดคลิปในจังหวะที่เขากำลังร่ายรำอยู่บนหลังคารถกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็มีการอัปโหลดคลิปลงในโลกโซเชียลเผยแพร่ให้ผู้คนได้เห็นให้ผู้คนได้รู้กันเพื่อนว่าเขาไปแจ้งเกิดและเฉิดฉายอยู่ที่แดนปาดิบอยู่ที่ญี่ปุ่นกันเพื่อนแทนที่ผู้คนจะสรรเสริญกันเพื่อนไปประกาศศักดาทำให้คนรู้ว่าเป็นคนไทยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นไม่ใช่อย่างนั้นกันเพื่อนหลายคนมองว่าไอ้แจ็คมึงทำไปได้ยังไงกันเพื่อนตรงนี้เองมีการสาปส่งตัวของแจ็คกันเพื่อนบางคนถึงกับยกนิ้วให้ไม่ใช่นิ้วหัวแม่มือแต่เป็นนิ้วกลางกันเพื่อนแจกควยไปหลายดอกกล้วยกล้วยกล้วยลักษณะเป็นแบบนั้นไปเป็นตัวเสนียดจัญไรไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยกันเพื่อนหลายคนด่าเขากันเพื่อนตรงนี้เองก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายในโลกโซเชียลกันเพื่อนการวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ก็แบ่งออกเป็น2ฝัก2ฝ่ายกันเพื่อนผู้คนส่วนใหญ่ไปด่าแจ็คกันเพื่อนหลายคนมองว่าประเทศญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศสงบเงียบกันเพื่อนเป็นระเบียบเรียบร้อยตัวของแจ็คทำแบบนี้ไม่เหมาะสมกันเพื่อนไม่ดูประเพณีไม่ดูวัฒนธรรมของเขาไปเต้นแบบนี้มันไม่เหมาะสมกันเพื่อนไม่ดูอีลาค่ายอีลมกันเพื่อนไปเต้นกระเด้าลมแบบนี้ใครเขาสอนใครเขาทำกันเพื่อนหลายคนก็ด่าแจ็คเป็นการใหญ่สาบส่งแจ็คกันเลยทีเดียวแต่บางคนตรงนี้ก็มีการให้โอกาสแจ็คกันเพื่อนหลายคนมองว่าการกระทำของแจ็คไม่ได้ร้ายแรงอะไรแค่ทำผิดนิดหน่อยตรงนี้จะว่าอะไรกันนักหนาบางคนอย่างเช่นซองดูฮีกันเพื่อนเน็ตไอดอลสายอีสานบอกว่าตัวของแจ็คทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่มาเปิดกระโปรงสาวไทยกันเพื่อนก่อนหน้านั้นมีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาเที่ยวที่เมืองไทยแล้วมาเปิดกระโปรงสาวไทยมันก็เหมือนกับแจ็คนี่แหละกันเพื่อนไม่รู้จักวัฒนธรรมแล้วก็ไปก่อกวนเขาไม่ได้ร้ายแรงอะไรซองดูฮีบอกแบบนี้กันเพื่อนต่างฝ่ายต่างโต้เถียงกันกันเพื่อนเกิดความแตกแยกกันอยู่ในโลกโซเชียลอยู่พอสมควรตัวของแจ็คแป๊บโฮอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนถูกด่ามากกว่าถูกชมตรงนี้เองเขาก็เลยตัดสินใจ ออกมายกมือขอโทษกันเพื่อนบอกการกระทำครั้งนี้เขาผิดไปแล้วกันเพื่อนณขณะนี้ตัวของแจ็คกันเพื่อนออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับลบคลิปที่เขาเคยเต้นกระเด้าลมอยู่ที่ฟูจิตรงนี้ออกไปด้วยกันเพื่อนตอนนี้คลิปไม่มีแล้วกันเพื่อนในเฟซใน YouTube ตรงนี้ไม่มีแล้วแต่ใน TikTok ยังพอเห็นอยู่กันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปแผลนี้เองแจ็คขอโทษกันเพื่อนแจ็คยอมแล้วบอกว่าผิดจริงๆเขาจะไม่ทำอีกแล้วกันเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแจ็คกันเพื่อนทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นของประเทศญี่ปุ่นกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนตามกฎหมายญี่ปุ่นกันเพื่อนการกระทำของแจ็คถือว่าผิดกฎหมายกันเพื่อนเป็นการปั่นป่วนเป็นการก่อกวนในที่สาธารณะอัตราโทษ2ปีปรับ 100,000 บาทกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นเงินไทยถ้าเป็นเงินญี่ปุ่นก็ประมาณ 500,000 เยนกันเพื่อนถ้าหากแจ็คถูกจับตรงนี้เขาจะมีความผิดกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าทางการญี่ปุ่นเขาจะเอายังไงกันเพื่อนสุดท้ายนี้เราก็ได้แต่หวังว่าตัวของแจ็คจะกลับตัวกลับใจกันเพื่อนไม่ไปสร้างปัญหาในลักษณะแบบนี้อีกกันเพื่อนผิดครั้งที่1พอได้ผิดครั้งที่2พอทนผิดครั้งที่3พอเลยกันเพื่อนตัวของแจ็คก่อปัญหาในลักษณะแบบนี้หลายครั้งแล้วกันเพื่อนอย่าให้มีครั้งที่4ตรงนี้ไม่ไหวจริงๆกันเพื่อนบางคนบอกว่าดังได้ก็ดับได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะดับจริงหรือเปล่าหรือว่าจะแจ้งเกิดและเฉิดฉายจากเหตุการณ์นี้อีกเรียกกระแสให้กับตัวเองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวดราม่าของแจ็คแปปโฮกันเพื่อนเน็ตไอดอลชื่อดังของเมืองไทยที่ไปสร้างปัญหาปั่นป่วนที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อนหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม